ค่ะขอบคุณสำหรับพี่น้องปองปายผู้ที่ให้เกียรติ โทรเข้ามาทางหลังไมค์ค่ะซึ่งเป็นผู้สละทั้ง ทรัพย์สินเงินทองนะคะเป็นผู้สละทั้งเวลานะด้วยความคิดฮอดคิดถึงกันค่ะสายหลังค่ายนะคะสายหลังค่ายเพิ่นขอล่าสาวหนองคายเพิ่นมอบทุกเสียงทุกสายมอบให้พิเศษกับแม่อ้อยผู้ดำเนินรายการนำขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะช่วงนี้กำลัง เป็นผู้อยู่ในกรอบวัฒนธรรมนะคะเพิ่น รับเฮ็ดหมอนนะคะรับเฮ็ดหมอนใส่งานแต่งว่าซั่น คงจะเป็นผู้ มีฝีไม้ลายมืออีกผู้หนึ่งนะคะ เย็บปักถักร้อยนะคะละเอียดอ่อนนะคะผู้ที่เฮ็ดตรงนี้ได้บ่เป็นธรรมดานะคะร้อยหนึ่งจะมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะที่ หักงานเย็บปักถักร้อยนะคะ ส่วนสาวหลังค่ายก็คงจะอยู่ในจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเนาะสำหรับคนเจงค่ะ สาวเสียงหวานทางหลังค่ายนะคะ ทาง แม่บ้านทางหนองหวายนะคะทางหนองหวายเสียงคุ้นๆอยู่นี่แหละค่ะคือคือจังสิออกอยู่นี่เนาะ คันพ่อหน้าก็คงจะจำเสียงได้แล้วค่ะเพราะว่าพี่น้องปองปาย ในละแวกนี้บ้านคิดติดกันนะคะคือกะใกล้สิออกแล้วละเนาะเพิ่นขอเขามาค่ะทหารเจนห่วงแฟนรักแท้คือแม่ผม เพิ่นให้กำลังแรงใจกับรายการมาบ่อยครั้งคือกันนะคะแต่ยังบ่ท่านปรากฏโตปรากฏซื่อบอกแต่ว่าทางหนองหวายขอบุญขอบคุณหลายๆกันแล้วกันค่ะ จากทางแกดำเพิ่นถามถึงกันเขามาไปอยู่ไสน้ออ่า สองสามอาทิตย์บ่เห็นเขารายการอ่าผู้ข่าอ้อยอุมาพรก็ขออนุญาตบาดค่ำกันแล้วกันติดภารกิจอันหลายๆอย่างนะคะอ่าบ่ว่าจะเป็นกลุ่มอ่าแม่บ้านกลุ่มสตรีตำบลบ่ว่าจะเป็นตัวแทนของอ่าทางกลุ่มสหกรณ์การเกษตรเมืองอ่าทาง สหกรณ์การเกษตรของอ่าจังหวัดนะคะ อ้อยอุมาพรก็ได้รับมอบหมายจากกลุ่มบ่ว่าจะเป็นกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่นะคะเป็นผู้ ได้รับตรงนี้นะคะก็ต้องไปทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายไปนะคะสำหรับกลุ่มสตรีตำบลของเฮาในปีนี้ สตรีตำบลทั้งสิบหมู่บ้านก็จะมีโอกาสได้ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดหนองคายนะคะก็เลยจะพาพี่น้องปองปายอบรมในวันที่ยี่สิบเก้าที่จะถึงวันที่สามสิบก็จะออกเดินทาง ประมาณตีสี่นะคะ ก็คงจะไปดูงานที่จังหวัดหนองคายก็ได้มีโอกาสผ่านที่ประชุมก็คงจะได้ข้ามไปเบิ่งวัฒนธรรมเก่าๆที่ เมืองลาวนะคะอันนี้ก็คงจะขอ คณะกรรมการพัฒนาสตรีของตำบลท่าตูมก็เตรียมตัวกันแล้วกันค่ะในวันที่ยี่สิบเก้าอบรมที่วัดป่าสโมสรค่ะ ส่วนวันที่สามสิบนั่นก็คงจะออกเดินทางพร้อมๆกันค่ะ คณะทัวร์ของเฮาประมาณห้าสิบห้าคนนะคะที่จะร่วมเป็นคณะทัวร์เดียวกัน สำหรับการศึกษาดูงานปีนี้สิ่งดีมีประโยชน์กับค้นหานะคะว่าเฮาจะศึกษาดูงานตรงใด สุดท้ายก็ลงเอ่ยค่ะไปเบิงงานที่จังหวัดหนองคาย ที่บ้านหนองสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ในกลุ่มตรงนั้นก็จะมีแปรรูปจากผ้าฝ้ายนะคะเฮาก็จะไปเบิ่งกันผ้าฝ้ายเพิ่นเอามาแปรรูปเฮ็ดหยังแน่ เฮาก็คงจะได้ไปเบิ่งกันในมื้อนั้นนะคะ สำหรับทางท่าตูมของเฮาหรือว่าท้องถิ่นของเฮาก็มีผ้าฝ้ายคือกันบางเทื่อเฮาอาจจะ ได้นำสิ่งดีมีประโยชน์กลับมาพัฒนาบ้านเฮาซึ่งเป็น ชุมชนที่เข้มแข็งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเฮาจะปรับปรุงให้ดีขึ้นพัฒนาศักยภาพของสินค้าโอท็อปให้ดีขึ้นและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มแม่บ้าน ให้เข้าสู่อาเซียนได้นะคะ ช่วงนี้ก็คงจะฟัง จากหนุ่มนอนหน้าโนนแดงเพิ่นขอเขามาค่ะลืมหน่องบ่ลงค่ะจังพอกันในช่วงต่อไปค่ะ
ลืมอายลืมอนงบ่ลงดอกสาวแม่ยามกินข้าวเห็นหน้าแฟนสาวลอยมา ฮักแม่อนงตัวอายนี่ลงบูชาน้องอย่ากลัวว่าอายจะลาลืมขวัญตา บ่ลงสาวอนง เอ้ยน้องก็แม่สีบ่ท้องโอ้ยเจ้าอย่าหวันความมักฉันก็ไม่ท้อใดสิป้องถ้าน้อมเขาให้ใส่นางโอ้แม่เอวบางน้องนางอย่าโศกบ่หลงบ่ลืมหนีไกลจากสาวบ่หลงบ่ลืมหนีไกลเจ้า หนีไกลเจ้า งามน้องงามกว่าใครที่ไหนว่าสวยผลบุญคงช่วยจึงเกิดมาสวยโสภา ปากคอคิ้วคางผิวพรรณสะอางเตะตารอยยิ้มชวนเย้ายวนอุราเหมือนดาราอาองค์กะจังว่าจง ไอ้อายฮักนั่งหลายๆอายขอบอกกล่าวสาวเอ้ยสาวอายนี่ลืมบ่ได้ บ่ได้เอ้ยบ่ได้บ่ได้หัวใจปั่นใส่สุยามโอ้ยถ่ายลำลามงามไหลเด้อหาจนคนเขาซาเขาลือเนื้ออุ่นขอรักแม่คุณจนชีพสลายขอรักซ้ำไว้ด้วยใจซื่อด้วยใจซื่อ งามน้องงามกว่าใครที่ไหนว่าสวยผลบุญคงช่วยจึงเกิดมาสวยโสภา ปากคอคิ้วคางผิวพรรณสะอางเตะตารอยยิ้มชวนเย้ายวนอุราเหมือนดารา องค์กะจังว่าจงใจอายหักนั่งหลายๆอายขอบอกกล่าวสาวเอ้ยสาวอายได้ลืมบ่ได้ บ่ได้โอ้ยบ่ได้บ่ได้หัวใจปั่นใส่ทุกยามนั่นไข่ลำลามไปยามไหลเด้ฮะจนคนเขาตาเขาลือเนื้ออุ่นขอรักแม่คุณจนชีพสลายขอรักสบายด้วยใจซื่อ ด้วยใจซื่อ
ถึงฝนจะตก ฟ้าจะร้องจะได้มาเห็นหน้าน้องและพี่สบายสบายอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกลับฝน เกิดเป็นคนเมื่อถึงพี่ก็ตายหากฝนล้นมาฝ่าอันตรายเกียบโยสังกายเพราะอยากจะเห็นหน้า เธอ ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องทำไมได้เห็นหน้าน้องพี่ทั้งละเมอละเมอเข้าพรรษาบนฟ้าก็คือเมฆฝนตกเสียจนถนนน้ำนองเอ่ยโคลนฝนรำยำมาหาเธอ แต่แล้วไม่เจอพี่แทบจะ ตา มองฟ้าร้องตั้งนานทีหัวใจพี่โดนขยี้ แหลกสลายถูกน้ำยำโคลน ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้องที่ไม่เคยหนีหน้าน้องไม่น่าจะดำจะดำ ต่อไปนี้ว่าพี่ก็คงกลัดน้องเฝ้าแต่มองฟ้าฟ้าเมื่อฝนพรำหน้าฝนทุกปีอกพี่ระกำเมื่อยามฝนพรำและพี่จะเห็นหน้า ใคร ถึงฝนจะตก ถึง จะร้องพี่ไม่เคยนี้หน้าน้องไม่น่าจะดำจะดำต่อไปนี้อกพี่ก็ต้องกลับน้องเฝ้าแต่มองฟ้าฟ้าเมื่อฝนพรำหน้าฝนทุกปีอกพี่ระกำเมื่อยามฝนพรำและพี่จะเห็นหน้า ใคร ครับขอบคุณทุกท่านเลย
โอ้น้องคายถึงเสียดายต้องขออำลา จากวันนาเมืองน้องคายริมฝั่งแม่โขง สาวสวยแต่ใจไม่มั่นคง